สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon United featuring เจ๊ดำทุกวันและฝากแลบด้วยที่@toon33นั่นเองนะเอาวันนี้เรื่องราวของนักเตะ8ปอดเอ็นโกโลกองเต้กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของฐานอากาศขารักเชลซีนะจ๊ะล่าสุดในวัย32 ปีเนี่ยโอ้โหอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดทั้งปีเลยฤดูกาลนี้เพิ่งกลับมาเล่นให้เชลซีได้เมื่อตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วสัญญาก็ใกล้จะหมดกับเชลซีแล้วยังไม่ได้ต่อไปด้วยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอนาคตไม่แน่นอนแต่ล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนะกองเต้ยืนยันว่าอยากจะอยู่กับเชลซีต่อไปในฤดูกาลหน้าอยากจะมีส่วนร่วมในโปรเจกต์ใหม่ของท็อดด์ โบห์ลี่เจ้าของใหม่ของเชลซีด้วยแล้วก็กูซือใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนั่นเองนะโดยกองเต้สัมภาษณ์สกายสปอร์ตแบบนี้ว่าแน่นอนเลยครับผมเนี่ยอยากอยู่ร่วมในโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นนี้น่าเสียดายนิดหน่อยว่าฤดูกาลนี้เชลซีเรายังไม่โดดเด่นมากนักแต่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วนี่คือหนทางสู่ความสำเร็จหนทางสู่แชมป์หวังว่าเชลซีจะกลับมาสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้งและกลับมาร่วมกันสู้อีกครั้งในแนวทางนี้มารอดูแล้วกันว่าผมจะอยู่ตรงไหนของสโมสรนี้แต่ผมหวังนะว่าจะมีที่ให้ผมในการเปลี่ยนแปลงสโมสรครั้งนี้และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเชลซีเลยเอารอดูนะกองเต้ยังไม่ต่อสัญญาใหม่แต่อยากจะอยู่กับเชลซีต่ออ่อยขนาดนี้แล้วท็อดด์ โบลี่เบดัตเอ็กบารี่รวมไปถึงโค้ชคนใหม่รีบๆให้สัญญาใหม่กองเต้ก็แล้วกันเนาะอ้าวแฟนเชลซีเอาไงอยู่หรือไปดีสำหรับเอ็นโกโล8ปอดกองเต้คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของเรา toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันฝากแลกด้วยนะที่@toon33นั่นเองนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ